ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดนัดเปิดท้ายสุพรรณหลังโลตัสสุพรรณบุรีในตัวเมืองนะ เราจะมาหาคันสตาร์ท TZR หลังจากที่บ้านหาไม่เจอ ตลาดไทยก็ไม่มีสังกะสีก็ไม่มี ต้องมาหาที่เนี่ย ไปหาดูไป ล็อกนี้ก็จะมี เครื่องมือส่วนมากก็จะเป็นเครื่องมืออะไรรถยังไม่มี ร้านตรงเนี้ย ก็ไม่รู้จะมีอะไรอะไรบ้างเนี่ยมีอะไรแขวนมีท่อ LS ด้วยเนี่ยดูอะไร ร้านตรงนี้เป็นร้านที่มาใหม่หลังจากที่ผมย้ายสุพรรณจากสุพรรณไป ก็เพิ่งเคยเห็น โซนนี้ก็จะเป็นอารมณ์ประมาณของสะสมอะนะ แล้วก็ของมือสองต่างๆ โซนอะไรมันไปอยู่ข้างหน้านู้นประมาณ3ล็อกอะ แล้วไม่ถ่ายอย่างอื่นนอกจากหน้าเขาบ้างเหรอ ก็ถ่ายกวาดๆหน่อยก็แค่นี้ก็ถ่ายแค่นี้
ไม่ถ่ายยังไงก็มีอยู่แค่นี้ มันไม่มีอะไรเนี่ย
ก็ไม่มีอะไรก็ถ่ายแบบไม่มีอะไรนั่นแหละ
เนี่ยล้อรถอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
มีคาบู RGV ด้วย ตัวนี้น่าจะอากิล่า แต่ก็ยังไม่เจอคันสตาร์ทเราอยู่ดี เรามาเร็วเกินไป บางร้านยังไม่ตั้งเลย มีไมค์ทีแซดด้วย นี่ก็จะเป็นโซนอะไรละ มันก็จะมีประมาณ 3-4 ล็อกแค่ตรงนี้แหละ เอ้ยมีน่าจะสวิงอาร์มโรยัลแน่ๆเลยนะ จากที่กวาดสายตาดูแล้วล็อกนี้ไม่มีคันสตาร์ท TZ ว่ะ เจอเสื้อ JR 2ตัวโนวาตัวแล้วก็ข้อ อะไรวะข้อโนวามั้ง โซนนี้จะเป็นโซนพระซะส่วนใหญ่นะพระทั้งโซนอะ แล้วก็จะมีอะไหล่บางส่วนปะปนนิดๆหน่อยๆล็อกที่อะไหล่เยอะที่สุดแล้ว